สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านเนาะวันนี้นะครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับสำหรับHONGFEI-สาระเรื่องพืชนะ วันนี้ผมจะพาพี่น้องไปดูรู้จักกับพืชชนิดหนึ่งนะ เป็นไม้ประดับ นะเป็นดอกไม้ป่าประดับอะไรสวยนะครับ ต้นนี้สวยมากนะครับ ดอกของเขาสีม่วงสวย ไปดูกันเลยครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่เลยนะครับทุกท่านเนาะดอกนี้นะครับต้นนี้มีชื่อเรียกว่านะ ต้นพู่ม่วงนะครับสำหรับในภาคผมนะจะเรียกพู่ม่วงนะชื่อเป็นทางการเลย มาดูลักษณะต้นลำต้นนะครับ เป็นไม้ประดับสวยนะครับ นี่เลยนะครับ ดอกพู่ม่วงนะจะสวยมากเลยนะครับ นี่เลย นี่นะครับจะเป็นดอกลักษณะอย่างนี้เลยนะ ดอกพู่ม่วงนะครับ นี่เนาะพี่น้องบางท่านอาจจะได้ผ่านหูผ่านตาบ้างนะครับสำหรับดอกพู่ม่วงเนาะลักษณะใบของเขานะผมจะเด็ดมาให้ดู ใบของเขาจะลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้เลยเนาะเป็นหยาบๆเนาะใบจะเป็นหยาบๆนะครับ นี่เลยเนาะเรียวแหลมอย่างนี้ หลังใบก็จะลักษณะนี้นะครับ ก้านก็จะมีขนนะครับ ตามใบจะมีขนนะพี่น้องให้สังเกตดูนะครับนี่ตามใบจะมีขนนะครับ ลักษณะลำต้นมาดูกันครับทีนี้ ลำต้นนะของต้นพู่ม่วงนะครับ จะมีนะครับลำต้นเป็นอย่างนี้นะครับ ออกสีม่วงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีขนนะครับ ขนเล็กๆตามลำต้นนะครับ นี่เลยนะครับ ขนตามลำต้น จะเป็นขนลักษณะนี้เลยนะครับ ตามต้นสีม่วงนะ จะมีแกม ใบดอกออกอย่างนี้นะ พี่น้องเนาะมาดูนะครับ ดอกพู่ม่วงนะครับ เป็นไม้ประดับนะเป็นดอกไม้นะครับ ประดับ เป็นดอกไม้ที่นำไปทำพานได้นะครับ คนสมัยก่อนนะจะนิยมนะครับทำพานสอนลูกสอนหลานทำพานไปไหว้ครูอะไรประมาณนี้นะครับทำพานไปประกวดอะไรประมาณนี้ ดอกของเขามันจะสวยอย่างนี้เลยนะครับ เป็นไม้ประดับนะ ประโยชน์นะครับคือไปปลูกเป็นไม้ประดับนะครับสำหรับต้นพู่ม่วงนะนี่เลยนะครับ พี่น้องเนาะเคยเห็นผ่านหูบันตาบ้างไหมนะครับ ถ้าพี่น้องเคยเห็นผ่านหูบันตานะครับ ก็ให้มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าต้นนี้คือต้นพู่ม่วงนะครับแต่ภูมิภาคอื่นๆ ผมไม่รู้นะครับว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับสำหรับผมแล้วจะเรียกต้นพู่ม่วงนะครับ นี่เลยเป็นไม้ประดับไม้สวนนะครับ ปลูกไว้ตามบ้านเรือนของเราจะสวยงามมากนะสำหรับนี้ประโยชน์สรรพคุณในทางยาอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับ ผมไปหาข้อมูลมาแต่ไม่รู้ว่าเขามีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างนะ ผมยังไม่รู้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับเป็นแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณนะครับ ให้ มาแนะนำหน่อยนะครับ ว่าต้นพู่ม่วงนะครับ มีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ จะเป็นการดีมากที่สุดเลยนะครับสำหรับต้นพู่ม่วงนะนี่เลยนะครับ นี่ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับต้นพู่ม่วงเนาะ พี่น้องนะครับ คิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ส่วนผมก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับ EP นี้สำหรับต้นพู่ม่วงนะครับ ขอบคุณครับ